สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะใส่สายรัดนะคะ แนะนำทาครีมสลายไขมันนะคะ ทาเพียงเล็กน้อยบริเวณเอวแล้วก็สะโพกนะคะ นวดๆให้เข้ากันเพื่อช่วยเร่งการเผาผลาญป้ายตัวนี้จะอยู่ด้านในแล้วก็ด้านบนนะคะ เวลาเราทำนะคะ อย่าเกาะแบบนี้นะ แล้วก็อย่าใส่แบบนี้นะคะ ให้ใส่แบบนี้นะคะ เกาะตะขอแรกล่างสุดบริเวณใต้ราวนมนะคะ ตะขอที่2ที่3ค่อยๆเกาะไปเรื่อยๆ แล้วก็ดึงลงมาค่ะ นี่คือการใส่ที่ถูกต้องนะคะ เกาะเกาะเกาะแล้วก็ดึงลงมาตามสเต็ปนะคะ ดึงใส่ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดนะคะ แรกๆอาจจะยากหน่อยนะ แต่ต่อไปสบายเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้าเราจะดึงลงมาเยอะๆนะคะ เพื่อให้มันเก็บหน้าท้องนะคะ ส่วนด้านหลังเราจะให้มันทับชายเสื้อชั้นในเพื่อไม่ให้เนื้อปลิ้นนะคะ แค่นี้เองการใส่ง่ายมากจ้า เอวลดลงไป 2-4 นิ้วเลยนะคะ ใส่สบายมากไม่พับไม่ม้วนจ้า หลังจากนั้นการถอดนะคะ ถอดจากบนลงล่างค่ะ ใส่วันละ 6-8 ชั่วโมง